ทุกคนคะ มาดูองุ่นป่านะคะ องุ่นป่าที่นี่คือ ดกมาก ดูพวงสิคะ สีม่วงอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเด็ดไปให้พี่แพะนะคะ สักพวงหนึ่งก่อน โอ้ย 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 แม่ ดูสิคะ ดกมาก คือแบบดกสุดๆเลยนะคะ ไม่ใช่นิดเดียวนะ เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องแพะชิมนะคะ โอเค เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าน้องแพะเราจะชอบหรือเปล่า นี่ไปให้น้องแพะนะคะ องุ่นนะ Hi God Moment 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 อันนี้เป็นสายที่มันมีไฟฟ้าช็อตนะคะ เราจะให้เขากินอย่างนี้ Gut so. Es Trauben นะ <laughs> ดูดิเขากิน นี่เขากินองุ่นด้วย อร่อยไหมพี่แพะ อร่อยมาก ก็อีก สักสาม ว้าย พี่แพะน่าจะท้องแน่เลย ถ่ายถ่ายถ่าย ดูดิ Brauchst du noch, gell? Noch zwei? Oder? Na. วันนี้นะ จะให้น้องแพะกินองุ่นสีม่วงนะคะ องุ่นป่านะคะ น้องเบ๊น้องเบ๊ Schmeckt? Schmeckt? ว้าว Lecker. ดูดิ พี่แพะเขาน่าจะท้องนะพี่แม่ หวานนะดิ เราเก็บมาเยอะไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นเบาหวาน นี่ดูอีกสามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว ปกติเขากินฟางนะ เห็นฟางไหม กินหญ้าแห้งนะ วันนี้กินเยอะ เอามาอีกตัวเดียวนะ พวงแล้วนะคะ องุ่นป่าสีม่วง หอมเชียว พี่แพะต้องการไหม Alles klar. Ich gebe dir. ว้าว ดูดิ อร่อยเลยใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวโดนมือ ไอตัวนี้บ้าง เฮ้ย มากินเร็ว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  Komm her. Komm, nimmst du? Nimmst du nehmen? Oh, schmeckt. ว้าว สองตัวนี้น่าจะท้องนะ โอเค เดี๋ยวเดินต่อนะคะ ไปเก็บลูกไฟเกินก็คือมะเดื่อฝรั่งนะคะ จากคุณยายที่คุณยายให้กินอร่อยมากเลย เสียดายไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนกินให้ดู แต่จะถ่ายวิดีโอตอนเก็บให้ดูนะคะ แล้วก็พี่แพะนะคะเขาน่าจะอิ่มองุ่นแล้วนะ เพราะว่านี่เก็บมาตั้งห้าหกพวงเลย